กำลังก่อสร้างอยู่ก็มีนะเพื่อนแล้วก็มีเขื่อน เพื่อนๆ ไอ้ท่อน้ำขนาดยักษ์อะไรเพื่อนมันขวาง มาดูภูมิทัศน์ บ้าน เหมือนบ้านลูกกวาดเลยเพื่อนหลากสีมากเลย สีเทาสีเขียวท่านผู้ชมช่องchaiวินchannel วันนี้เราอยู่ที่คลองลาดพร้าวนะเพื่อน แยกประชาอุทิศ ก็คือคลองลาดพร้าวเลยเพื่อน มาให้ดูบรรยากาศ ภูมิทัศน์ บ้านปลูกใหม่ติด คลองลาดพร้าวมาดูกันเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะปลูกได้ เจ็ดหลังได้เพื่อน แล้วก็ กำลังก่อสร้างอยู่ก็มีนะเพื่อนแล้วก็มีเขื่อน ให้ดูภูมิทัศน์ทั่วไปนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะแตกหมดเลยนะเพื่อน แตกหรือทุบทิ้งไม่แน่ใจนะเพื่อน แต่ฝั่ง ไกลๆฝั่งนู้นจะก่อสร้างเสร็จแล้วเพื่อน ฝั่งนี้ก็มีอยู่ประมาณ สองสี่หกแปดแปดหลังนะเพื่อนๆส่วนด้านหลังของเราก็ <laughs> มันถ่ายดูไม่ได้เดี๋ยวมันมีประตูน้ำกั้นอยู่เพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยข้ามฟากไปอีกทีเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ดูภูมิทัศน์กันเพื่อนๆ นี่เราถ่ายอยู่มุมสูงนะเพื่อนๆ มาให้ดู ไอ้ท่อน้ำขนาดยักษ์อะไรเพื่อนมันขวางอยู่ที่บอกมันขวางเดี๋ยวให้มาดู อีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนสวยงามมากมาดูกัน มาดูภูมิทัศน์ บ้าน เหมือนบ้านลูกกวาดเลยเพื่อนหลากสีมากเลย สีเทาสีเขียว สีขาว อันนี้ท่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะเพื่อน สงสัยจะง่วงล้มเลย <laughs> ไอ้รั้วกัน ไป มาดูภูมิทัศน์ หลังก่อก่อสร้างบ้านใหม่ เมื่อก่อน คลองอาจจะ น้ำท่วมเพื่อนๆไหลไม่สะดวกพอปรับภูมิทัศน์ใหม่ ก็คือมาสร้างบ้านใหม่ ให้ใหม่ เมื่อก่อนอาจจะลุกล้ำ เข้ามาตรงคลอง เขาก็เลยปรับภูมิทัศน์ใหม่สวยงามเลยเพื่อนๆ ความลึกก็น่าจะประมาณสี่เมตรนะเพื่อนๆ จะมีรถแมคโคร อยู่บนโป๊ะเพื่อนๆ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ดูบรรยากาศในคลองมั่งเพื่อนๆน้ำก็จะเป็นออกจะดำๆเพื่อนเขียวๆเพื่อนๆ แต่เขื่อนสำเร็จรูปไปช่วงหนึ่งแล้วเพื่อนๆที่มีบ้านอยู่ บางหลังก็ไม่ได้ทาสีนะเพื่อนๆสงสัยงบจะหมดเพื่อนๆสียังไม่ทาเลยบางหลัง แต่สวยงามมากเลยเพื่อนๆดูบรรยากาศ มีชั้นหนึ่งชั้นสอง เมื่อกี้ให้ไปดูด้านคลองมาทีนี้มาดูด้านหลังเพื่อนๆสีลูกกวาดนะ
เขามีแฟนแบบนี้
ความเป็นอยู่ของชุมชน ติดคลองลาดพร้าวนะเพื่อนๆ ก็จะมีตกปลาเพื่อนๆ มาดูอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นโรงเรียนนะเพื่อนๆ สวยมากเลย <laughs> เป็นตึกยังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ ก็มีแต่มีแต่โครงอย่างเดียว ส่วนกองดินที่วางอยู่ก็ยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆ แต่ฝั่งนี้เข้าอยู่แล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเขื่อนยังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ ก็คือมีเหล็กมาตอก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 เรียงกัน ก็คือกำลังก่อสร้างอ่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่นวางอยู่เพื่อนๆ มาดูตัวอย่างฝั่งที่ลุกล้ำหน้าน้ำเพื่อนๆ ก็คือทำให้น้ำแม่น้ำไหลช้าไหลไม่สะดวกน้ำท่วมอ่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะเพื่อนๆ ภูมิทัศน์คลองลาดพร้าว ตัดกับถนน ประชาอุทิศ เราก็จบคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย นี้ก่อน